بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสวัสดีจงประสบแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกันในช่วงของเสบียงธรรมนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้นะครับ ใน อายะที่ ยี่สิบสองของซูเราะตุลมุลก ซึ่งพระองค์ได้ทรงกล่าวว่า อะฟะมันยัมชีมุกิบบันอะลาวะจฮิฮิอะฮดา อัมมันยัมชีซะวียันอะลาซิรอติมุสตะกีม ก็มีความว่าผู้ที่เดินคว่ำ บนใบหน้าของเขาเนี่ย จะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องกว่า หรือว่าผู้ที่เดิน ตัวตรงบนแนวทางที่ที่เที่ยงตรง ก็คือคนที่เดินก้มก้มหน้าคว่ำหน้าเนี่ยเป็นลักษณะของ คนที่มีความผิดหวัง แต่ในที่นี้ก็หมายถึงคนที่ เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย เหมือนกับชีวิตของเขาเนี่ยมัน มันอยู่อย่างสเปะสปะนะครับเดินคว่ำหน้าไม่มีแก่นสารอะไร ส่วนคนมุสลิมนั่น ก็จะเป็นคนที่เดินตรงอย่างสง่าผ่าเผย นะทำอะไรก็เรียกว่ามีความมั่นใจ ส่วนคนที่ไม่เอาศาสนาไม่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะพบว่า เขาใช้ชีวิตอย่าง หลงผิด อยู่เราเราจะพบเห็นได้ในสังคมเนี่ยคนที่ ไม่ยึดแนวทางอิสลามนะเขาก็จะ อยู่กับ ความมึนเมา อยู่กับความ เล่นสนุกเล่นการพนัน เขามีเรื่องราวอะไรเข้าตัวเองก็แก้ปัญหาแบบ ผิดๆนะเล่นยาเสพติด แล้วก็ผลจากยาเสพติดก็ทำให้เกิดการ ฆ่า ข่มขืนตบตีกันตีรันฟันแทง วันวันหนึ่งอ่ะถ้าเราดูข่าวเนี่ยเราจะพบว่าบ้านเราเนี่ยข่าวพวกนี้เยอะมาก มันเป็นเรื่องที่ แทบดูแลสลดใจนะครับบางที ขับรถ ปาดหน้ากันโมโหนิดหน่อยก็ลงมายิงกันแทงกัน เด็กวัยรุ่นก็ไม่รู้อะไร เจอกันไม่ได้ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันไม่ถามก็แล้ว กลัวริไล่ตีไล่แทงกัน ไม่รู้ว่ามันเกลียดกันมาแต่ชาติปางไหนนะตามภาษาชาวบ้านนะ ไม่ได้เกลียดตรงไหนบางทีมันไม่ได้เคยรู้จักกันเลยนะเพราะความรักพวกรักพ้อง ใครมาดูถูกสถาบันก็ ก็ ฆ่ากันถึงชีวิต ฉะนั้น คนที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็ได้เปรียบเทียบ บุคคลเหล่านี้เขาจะใช้ชีวิต เหมือนกับว่า นะเดินคว่ำหน้า คว่ำตานะไม่อยู่บนบนแนวทางที่อยู่บนแสงสว่าง จึงแตกต่างกับคนมุสลิม นะครับเมื่อได้รับทางนำ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็ใช้ชีวิต อยู่บนหนทางที่เที่ยงตรง เขา จะไม่ไปพึ่งยาเสพติด เขาจะไม่พึ่ง อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็น พระเจ้านะเขารู้ว่าชีวิตในดุนยาเนี่ยเป็นเรื่องของความทดสอบ เขาจะ ทำให้ความยากจน นะหรือว่าเป็นโรคร้าย ทรัพย์สินเงินทอง ก็เป็นบททดสอบ เขาจะไม่ไปพึ่ง สิ่งผิดๆเมื่อมีปัญหา เช่นสุราเมรัย เขา เขาก็จะออกห่าง การพนันเขาก็จะไม่หวังรวยแบบลมๆแล้งๆนะเพราะว่าเขารู้ว่าความจนนั้นก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่ง วันนี้เขามีข้าวกิน เขาตื่นมาแล้วไม่มีอันตรายปลอดภัย นะแล้วก็ร่างกายก็ แข็งแรง แค่นี้ก็เขาก็ทำดีละแล้ว นะไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า คนกาเฟรเราจะพบว่าถึงแม้ร่ำรวย อย่างมากมายมหาศาล ก็ยังไม่อยากจะพอ ไปรุกราน สิทธิของคนอื่น บางคนก็เป็นระดับผู้นำประเทศ แล้วก็ไปรุกรานประเทศอื่น นะเพราะว่า ดูแล้ว ประเทศนั้นมันมันสู้เขาไม่ได้เขาก็ ไปยึดไปแย่งเพื่ออยากจะได้ทรัพยากร ฆ่าคนบริสุทธิ์ ต่างๆมากมาย คนไม่รู้อิโนอิเน ก็เพื่อที่จะอยากมีอำนาจอยากจะ เป็นใหญ่อยากจะสร้างนะความบารมี ให้ทั่วไปทั้งโลก แล้วเขาก็ลืมไปว่าชีวิตของคนเราเนี่ย ต่อให้เขามี พวกพ้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ มากมายอย่างไร เขาก็หนีความตายไม่พ้น เมื่อความตายมาถึงเขา นะ อิซาจาอาญะลุฮุม อาญะลุฮุมเมื่ออาจารย์มาถึงเขาเนี่ยลายะตะยาจัสซะคิรุนะซาอะตันวะลายัสตักดิมูน เขาไม่สามารถที่จะให้ ช้าไปสักชั่วโมงหนึ่งหรือเร็วไปสักชั่วโมง ต่อให้เขามีเงินทองมากมายมีพวก ลูกน้องสมุนมีอาวุธยุทโธปกรณ์ มาลาอิกัตไปไม่มีใครเห็นก็เอาชีวิตเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ดังนั้น คนกาเฟรเนี่ยเขา จะหลงลืมตัว ลืมไปว่า เขาต้องต้องมีจุดจบของชีวิต คนเราเนี่ยถ้ารู้ว่าต้องมีจุดจบและต้องตาย ไปโดนสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาก็จะไม่โลภมาก เขาก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง นะเขามีเขาก็ต้องเผื่อแผ่ ให้คนที่ไม่มีไม่ใช่มีแล้วยังก็จะเอาอีกไป ริดรอนคนจนอีก ทั้งที่ตัวเองก็รวยล้นฟ้า อิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับคนที่รวยต้องช่วยเหลือเผื่อแผ่ให้กับคนยากจน คนจนถ้าไม่มีก็ต้องอดทนไป ทำมาหากินหาอาชีพที่สุจริตไม่ใช่จนแล้วก็ไปลักคนนู้นลักคนนี้โดยอ้างว่า ความยากจน บางคนจนแล้วก็ไปกินของฮารามให้มันเมาไปอีก แล้วก็ความยากจนมันจะหายไปไหนล่ะ แต่อิสลามไม่สอนอย่างนั้นนะครับคนจนก็ต้องอดทนให้ดูเนี้ยมัดที่อัลเลาะห์ให้เขา นั่นก็คือเขามีร่างกายที่สมบูรณ์ นะมีลูกมีหลานไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์มากมาย เขาก็มีความสุขแล้ว นะครับนี่แหละ คน อยู่ในอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาจะเดินอย่างสง่าผ่าเผยเมื่อไปถึงวันอาคิเราะห์เขาก็สง่าผ่าเผยเช่นเดียวกัน นะมันเหมือนกับคนที่ <coughs> ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นอิสลามให้ความดี <coughs> ต่อผู้คนมากมายเป็นเมตตา ต่อโลกทั้งผองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะมัยยุริดิลลาห์ นะใครก็ตามที่อัลลอฮฺประสงค์ที่จะ ให้ทางนำกับเขาเขาก็จะให้เขา หัวอกของเขาเนี่ยเปิดใจที่จะได้รับอิสลาม นะครับ มัยยุริดิลลาฮ์อัยยะฮดียะฮู ยัชเราะห์ ซอดเราะฮูลิลอิสลามอันนี้อัลลอฮฺบอกไว้เลย นะให้หัวใจนั้น เบิกบานด้วยการ รับอิสลามไม่ว่าจะพูดอะไรเขาก็ นะน้อมรับหลักการ ส่วนคนที่นะอัลลอฮฺจะให้เขาลงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาจะ <coughs> หัวใจเขาจะอึดอัดพอพูดถึงอิสลามมันจะอึดอัดเหมือนกับขึ้นบนท้องฟ้า ไม่ยอมรับ นะคนประเภทนี้ถึงแม้ว่าเขาจะ มีเงินทองมากมายแต่ว่าใช้ชีวิตในบนดุนยาเนี่ย มีความมีแต่ความคับแคบนะ ไม่มีความสุขนะครับ เพราะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ผู้รับฟังทั้งหลาย เนียมัต ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับบ่าวของพระองค์ก็คือเนียมัตที่ให้เรานั้นเข้าใจอิสลาม ให้เราได้ อยู่บนหลักการของอิสลาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไมยูริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยูฟักกิฮุฟิดดีน ใครที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสงค์ให้เขาได้รับความดีเนี่ย พระองค์ก็จะให้เขานั้นเข้าใจศาสนา อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าถ้าอัลลอฮ์จะให้ความดีต่อใครแล้วจะให้เขารวย จะให้เขาสวยจะให้เขามีอำนาจบนแผ่นดินไม่ใช่ ให้เขาเป็นผู้ที่เข้าใจศาสนา นั่นแหละนะเพราะผู้ที่มีความเข้าใจในศาสนานั้นเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทุกสภาพการที่อัลลอฮ์ให้เขาเป็น อัลลอฮ์ให้เขาเท่าไหร่เขาก็พอใจเขาก็มีความสุข เมื่อถึงอายันเขาก็ไปรับ ความดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้พบอีกความสุขหนึ่งในอาคิเราะห์นะครับ ครับวันนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์